กรมอนามัยแนะ แม่ในพื้นที่น้ำท่วม ควรให้ลูกกินนมต่อเนื่อง แม้ในยามวิกฤต เพื่อให้ลูกได้รับอาหารที่เหมาะสม เสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคนายแพทย์สุวรรณชัย วัฒนายิ่งเจริญชัย อธิบดีกรมอนามัย เปิดเผยว่า บางจังหวัดยังคงประสบปัญหาอุทกภัย กลุ่มหญิงตั้งครรภ์และแม่ที่ยังให้นมลูก ก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน แต่ควรมีการดูแลสุขภาพตนเองและลูกควบคู่กันไป โดยผู้ที่เป็นแม่ควรกินอาหารและน้ำที่ได้รับจากการบริจาค หรืออาหารปรุงสุกจากการแจกจ่ายสำหรับผู้ประสบภัยให้ครบทุกมื้อ และเพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ทั้งนี้แม่ที่ให้นมลูกควรให้ลูกกินนมแม่อย่างต่อเนื่อง เนื่องจากนมแม่เป็นอาหารที่ดีที่สุด ประกอบด้วยสารอาหารที่จำเป็น เหมาะสมตามช่วงวัย และมีภูมิคุ้มกันโรค ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้ร่างกาย เพราะนมแม่สะอาด กรณีทารกไม่กินนมแม่แล้ว ควรเลือกกินนมผสมที่เหมาะสมกับช่วงวัย ระมัดระวังเรื่องการเตรียมนมให้ได้สัดส่วนที่ระบุบนฉลาก และให้ความสำคัญเรื่องความสะอาดเป็นพิเศษ นอกจากนี้แม่ต้องพยายามโอบกอดลูกและเล่นกับลูกบ่อยๆ เพราะจะทำให้ลูกสบายใจที่มีแม่คอยปกป้องดูแล และช่วยลดความตึงเครียดของลูกลงด้วย